ทำให้ Anos เนี่ยได้เข้าไปต่อสู้กับ XS ครับ Anos ได้ใช้ท่าไม้ตายสูงสุดกิริเอเรียมนาวีเอ็ม7ก้าวพิชิตนิพพาน ทุกก้าวนั้นได้สร้างพลังสั่นสะเทือน สร้างหายนะค่อยๆทำลายฟันเฟืองแห่งชะตากรรม พร้อมกับทำลายร่างของ XS ไปพร้อมกับโลกเสมือนที่สร้างขึ้นมาจนไม่เหลือซาก และในการใช้ 7 ก้าวพิชิตนิพพานนี้ Anos ได้พูดขึ้นมา 7 อย่างครับ 1. ปราศจากชะตากรรมเมื่อ 2,000 ปีก่อนข้าและเรคงไม่ต้องสู้โดยปราศจากผู้ชนะ 2. ปราศจากกฎระเบียบ เอเรโอนอร์คงไม่ต้องให้พวกลูกของเธอมาสู้ 3. ปราศจากฟันเฟือง ชินและเรโนคงไม่ต้องโศกเศร้าจากการพลัดพราก 4. ปราศจากเทพผู้โง่เขลา มิสะคงไม่ต้องทรยศผู้ที่เชื่อเธอในฐานะจอมมารตัวปลอม 5. ปราศจากความปรารถนาของโลก อาคาน่าคงเป็นเพียงแค่เด็กสาวธรรมดา 6. ปราศจากความสิ้นหวัง ซาชาก็คงไม่ต้องร้องไห้กับการทำลาย และมีชาก็คงทำได้แค่เฝ้ามองโลกที่อ่อนโยน 7. ถ้าปราศจากเจ้า ข้าก็คงไม่ต้องทำเช่นนี้